อัปเดตข่าวที่น่าสนใจของตัว ZIL และกราฟราคาจะลงต่อแค่นี้ไหมหรือเตรียมขึ้นเลยช้อนได้หรือยังคลิปนี้มีคำตอบนะครับแต่ว่าคลิปนี้ไม่ใช่มีการชี้ชวนในการลงทุนแต่อย่างใดนะครับก็ต้องไปวิเคราะห์กันด้วยตัวเองอีกหนึ่งครั้งนะข่าวล่าสุดเนี่ยก็จะเป็นตัวของงาน Metapolis ใช่ไหมครับที่เกิดขึ้นมาและเร็วๆนี้ตัวของ ZIL เองจะมีงานประกาศ Roadmap นะครับเป็น Zilliqa Vision 2022 and Beyond นะครับก็จะเริ่มวันที่ 14 ถึง 15 ตรงนี้นะครับในงานเนี่ยก็จะมีทั้งการที่บอกว่าในอนาคตจะมีในมุมมองไหนบ้างนะครับเช่น DeFi Pay to Earn Metaverse และอื่นๆอีกมากมายนะครับก็จะมีทั้งตัวของ CEO ใช่ไหมครับคุณเบน ชื่ออะไรไม่รู้แหละ แล้วก็มีทีมงานก็จะมาพูดคุยนะครับแล้วก็จะมาแนะนำนะครับ new member เนาะก็มีทีมใหม่เข้ามาในงานนั้นนะครับใครสนใจก็ลองดูได้นะครับเข้างานฟรีนะงานจัดออนไลน์นะครับวิธีการลงทะเบียนหรือเข้าไปฟังเนี่ยง่ายๆนะครับคุณก็เข้ามาที่ตัวของTwitter ของ Zilliqa นะครับเลื่อนลงมาตรงนี้นะเนี่ยเขาปักหมุดไว้ก็คลิกไปตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็มา register ไว้เนาะและที่ผ่านมาเนี่ย ZIL มันขึ้นมาจากอะไรนะก็จะมีของช่อง The Standard ทำไว้นะครับ3อย่างนะอย่างแรกเนี่ยก็จะเป็นตัวของโปรเจกต์ Metaverse นะครับที่กำลังเปิดตัวที่ผ่านมาเนาะวันที่2เมษายนเนี่ยก็โอ้โหราคาดีดกันเป็นบ้าเป็นหลังนะครับเหมือนจะคนเก็งกำไรกันซะมากนะ <laughs> ส่วนตัวผมว่าแบบนั้นนะแล้วก็มีอย่างอื่นนะครับก็มีการจับมือกับ partner ที่เป็นบริษัทเกมนะครับเป็น Ninja in Pajamas นะครับซึ่งผมก็ติดตาม Dota อยู่นะก็น่าจะ <laughs> เด่นดังเรื่องนี้นะครับแล้วก็มี RRQ นะครับจากอินโดนะครับ Mad Lion จากสเปนเนาะก็มีการเชื่อมโยงกันในหลายๆเรื่องนะครับและตัวของพัฒนาระบบการชำระเงิน fiat อันนี้เป็น3ประเด็นหลักเนาะที่เขาคาดว่าที่ ZIL ดีดขึ้นมาเนี่ยมันเป็นประมาณนี้นะครับแต่เราเนี่ย ช่องเรานะครับเป็นสายเทคนิคอยู่แล้วนะครับก็ต้องไปดูหน้าชาร์ตเป็นหลักนะครับ <laughs> หน้าตอนนี้เนี่ย ZIL เนี่ยเคยขึ้นไปถึงราคา 0.2 เหรียญแล้วก็ร่วงลงมาเนี่ยตั้งแต่เดือน1ปี22นะครับก็ลูกไม่ใช่ตั้งแต่นู่น1เดือน22หรือเปล่า ขอดูก่อนนะปึ๊บ อ๋อไม่ใช่นี่ก็คือเนี่ย ต้นเดือนนะครับดีดขึ้นไปเกือบ 0.2 เหรียญเห็นไหมอยู่ดีๆเนี่ยมีข่าวอะไรมาไม่รู้ปลายเดือนที่แล้วปลายเดือนมีนาดีดขึ้นมาเนี่ยโอ้โหจากเท่าไหร่ไม่รู้ <laughs> คือยังไม่ถึง ยังไม่ถึง 0.1 เลยอะต่ำกว่านั้นอีก ดีดขึ้นมาในเวลาไม่นานนะครับ แล้วก็พักตัวลงไป นะครับเราก็ต้องดูภาพใหญ่นะครับ หรือว่าไอ้ก้อนนี้มันคือก้อนที่คนเนี่ยเขาซื้อ เพราะเห็นว่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือเปล่า แต่อีกมุมมองหนึ่งก็จะมองว่าเฮ้ยที่มันขึ้นสูงได้ขนาดเนี้ยส่วนหนึ่งก็เพราะอาจจะมองว่ามีโอกาสใหม่ มีโปรเจกต์ใหม่ อีกมุมมองหนึ่งอาจจะมองว่าน่าจะมีการปั่นราคา ดังนั้นเนี่ยเราก็เป็นอีกคนหนึ่งที่โอเคเราอาจจะตกรถไปแล้ว เราก็มาหาจังหวะในการซื้อกันข้างล่างนี้นะครับ ZIL ที่เราดูกันไว้นะครับ ที่เราดูกันไว้ในอดีตเนี่ย ผมไม่รู้แหละมันเกิดอะไรขึ้น ผมมองว่าเนี้ยจบ1เนาะจบ1เตรียมลง2ขึ้น3นะครับจบ2ขึ้น3โดยที่ขึ้นภายในเนี่ยผมก็ไม่รู้หรอกนับมั่วๆดูนับมั่วๆเอ๊ะถ้านับมั่วๆเนี่ยนับแบบนี้ได้ไหมเนี้ยจบแล้ว ใช่ไหมเนี่ยอาจจะเป็นจบ wave 5เตรียมลง A B C แล้วยังไม่มีการกลับตัวโดยที่เราประมาณการไว้เนาะว่า2ไป3เนี่ยก็จะมีคลื่นย่อยเนาะคลื่นย่อยเป็นนับ1เห็นไหม ตรงนี้ เอาขึ้นมา เดี๋ยวผมตีมาดีกว่าคือณปัจจุบันเนี่ย เรามองว่าตรงนี้คือการจบ1ย่อย ตรงนี้คือจบ1ย่อยโอ้โหอันนี้ก็เล็กเกิน จบ1ย่อยใช่ไหมครับเตรียมลง2ซึ่งถ้าลง2เนี่ยเอาแบบตามทฤษฎีนะมันก็จะมี A B C เตรียมลง2ใช่ไหมครับดังนั้นเวลาเราเล่นเก็งกำไรเนี่ยแน่นอนว่าเราเล่นได้2รอบคือขาที่มันจะขึ้นจากขา A เนี่ยขึ้น B แต่ขาเนี่ยเราก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะขึ้นแรงขึ้นไม่แรงก็เล่นได้สั้นๆหรือเราจะรอขึ้นใหญ่เลยอะรอบนี้ลงมาพักเสร็จแล้วครบ A B C ลงมาครบปุ๊บ เราเล่นเวฟใหญ่ไปเลยโดยที่เรามีเป้าประมาณการเนี่ย อีกไกลนะครับเป้าประมาณการอีกไกลถ้ามันเป็นแบบนี้จริง นะอันนี้ก็ต้องลองดูว่าเราจะเล่นในช่วงไหนแน่นอนในปัจจุบันเนี่ยเราไม่ต้องไปพูดถึงอนาคตหรอกเรามองปัจจุบันว่าโอเคตรงเนี้ยมันเป็นยังไงนะครับ หลังจากที่ล่วงหล่นลงมาจาก 0.2 กว่าๆเนี่ยปัจจุบันมีมูลค่าเหลือ 0.1 และเริ่มต้นจากภาพ time frame day ก่อน นะเริ่มต้นจากภาพ time frame day ก่อนเขียวซื้อแดงขายว่ายังไงนะครับเขียวซื้อแดงขายยังไม่บอกให้ขาย เขียวเนี่ยมีตั้งแต่ 0.05 นะยังไม่มีแดงมาในภาพ time frame day แสดงว่ายังโอเคอยู่นะครับใครที่ เชื่อมั่นในระบบเขียวซื้อแดงขายก็ยังไม่ต้องทำอะไรรอมันแดงก่อนแล้วค่อยขายนะครับในภาพ time frame day เอง ดูมีสัญญาณกลับตัวอะไรไหมก็ยังไม่เห็นสัญญาณกลับตัวใดๆเนาะตอนนี้ลงมาที่ RSI 50 อยู่นะครับย่อลงมาในภาพ4ชั่วโมงหน่อยภาพ4ชั่วโมงเนี่ยก่อนหน้านี้เราเห็นอะไรครับเราเห็นว่ากราฟเนี่ย เกิดสัญญาณ bullish divergence เห็นไหมเกิด bullish divergence เนี่ย มีการทำราคาที่ต่ำลง และแต่โมเมนตัมสูงขึ้น แบบนี้อาจจะจบรอบแล้วไหมนั่นคือในอดีตที่เราคาดว่าจะเกิดขึ้นแต่กราฟก็เฉลยแล้วว่าไม่นะครับเขายังลงต่อได้อีกโดยที่ในปัจจุบันเอง ยังไม่มีสัญญากับตัวเพิ่มเติมนะครับดังนั้นแนวรับของตัว ZIL จะอยู่ตรงไหนบ้างนะครับ 0.1 เนี่ยตามเส้น Fibo เลยแล้วถ้าหลุด 0.1 ล่ะมาที่แนวรับเดิมไหม 0.095 ถ้าหลุด 0.095 ก็จะไปเจอที่ 0.075 ตามเส้น Fibo เราก็ต้องรอสัญญากับตัวอีกทีนึงว่าเขาจะย่อไปถึงตรงไหนนะครับย่อไปถึงตรงไหน ดังนั้นณปัจจุบันเองเนี่ย ถึงแม้ว่าพรุ่งนี้จะมีการใช่พรุ่งนี้ไหมเร็วๆนี้ละกัน <laughs> จะมี roadmap เนี่ยวันที่ 14 เนี่ยจะมีเรื่องของการประกาศ roadmap อีกครั้งหนึ่งเนี่ยหรือประกาศว่า vision ของ ZIL ในอนาคตจะเป็นยังไงเนี่ย ตลาดก็ยังไม่ได้ตอบรับนะครับว่ามีสัญญากับตัวว่าจะให้ฉันซื้อแล้วยังคำถามต่อมาที่จะเกิดขึ้นก็คือว่าแบบเนี้ยเราจะเข้าซื้อเราจะวางแผนอย่างไรบ้างนะครับแน่นอนผมขออนุญาตเปลี่ยนชาร์ตนะตรงนี้มันค่อนข้างรกนะครับ อ่ะมาดูกันแล้วก็ใช้ความรู้ง่ายๆครับเราก็มองเอ๊ะตรงนี้มันเป็นแนวต้านเนาะมองคร่าวๆไว้อ่ะมองคร่าวๆไว้ แล้วเห็นอะไรอีก เฮ้ยภาพ day เนี่ยมันลงมาเรื่อยๆเลยเว้ย เราตี trend line ได้ไหมเราตี trend line เล็กๆตรงนี้ ได้แล้วได้ trend line เล็กๆแล้ว ได้ trend line เล็กๆนี้แล้วทำยังไงล่ะอ่ะก็รอมันเบรกเนี่ยง่ายที่สุดเบรกปุ๊บซื้อปั๊บได้หรือเปล่าล่ะหรือเราไม่ใช้ระบบในการที่ break trend line เราใช้ทฤษฎีดาวได้ไหมก็ง่ายๆครับ เป็นยังไง ZIL ค่อยๆดูนะ นี่ high กด low กด high กด low กด high กด low รอยก high เห็นไหมต้อง break trend line ก่อนนะยก high ยก low ยก high เนี่ยคุณรอแบบนี้ได้ไหม รอตรงมาแบบนี้ครับ จังหวะแรกเนี่ยคุณบอกว่าโอเคแผนง่ายๆของฉันเนี่ยให้มัน break เส้น trend line ก่อน ซึ่ง break เส้น trend line แล้วก็มโนเป็นการยก high ซึ่งเป็นสัญญาณของการเริ่มต้นการกลับตัวเป็นทรงขาขึ้น แล้วไม้ต่อมาเราก็รอสิอ่ะขึ้นไปแล้ว P buy ก่อน1ไม้ยก low นะครับ โดยที่ทั้งหมดจะ stop loss ที่ low ล่าสุดถ้ามันไม่ลงไปต่ำกว่านี้แล้ว อันนี้คือเรามโนกราฟในอนาคต เนี่ยรอทรงแบบเนี้ยแล้วค่อยเข้าซื้อ ไม่ใช่สั่งแต่จะหา divergence ไม่ใช่สั่งแต่จะหาแท่งเทียน rejection แล้วก็เห็นปุ๊บซื้อปั๊บ เห็นปุ๊บซื้อปั๊บ stop loss เห็นปุ๊บซื้อปั๊บ stop loss โอเค วิธีนั้นไม่ผิดครับ แต่ทุกครั้งที่เราแลกเปลี่ยนกัน เราจะพูดเสมอ ถ้าคุณซื้อด้วยวิธีการแบบเนี้ยให้เข้าไม้เล็ก เจ็บนิดเดียวเจ็บแบบขนขาไม่ร่วงอ่ะ คือมีตังไปกินข้าวไปกินโอมากาเสะยังมีตังอยู่อ่ะ แต่ถ้าเกิดคุณเข้าด้วยสัญญาณเสียงแล้วไม้ใหญ่ เฮ้ย โอกาสผิดทางมันเยอะนะ ถึงแม้ risk reward ratio มันดีเข้าไม้เล็กหน่อยไหม แล้วจังหวะไหนครับที่ค่อยเข้าเยอะ เอาก็รอมั่นใจก่อนเนี่ย โอ้โห เนี่ย breakout ไม้แรกเข้ามานิดเดียวก่อน เป็นไรไหม ไม่เป็นไร เราค่อยเข้าซื้อเพิ่มตอนที่มันยก low ได้ไหม ได้กราฟไม่ไปไหนหรอก รอกราฟเฉลยก่อนไม่ต้องรีบ กราฟที่จะขึ้นจะขึ้นเสมอจนกว่าจะลง และกราฟที่จะลงจะลงเสมอจนกว่าจะขึ้น ดังนั้นกลยุทธ์ที่คุณบอกว่า ผมเข้าซื้อสมมติมันเกิด bullish divergence นะเนี่ยเกิด bullish divergence ปั๊บผมเข้าปุ๊บเนี่ย เข้าได้นะครับ แต่ว่าเข้าด้วยไม้เล็กๆเพียงพอนะ รอให้ตลาดเฉลยก่อน อย่าเสี่ยงที่สัญญากลับตัว ไม่ต้องซื้อที่ก้น ไม่ต้องซื้อที่เหว รอยก low ก่อน ดีกว่าไหม ช้าแต่ชัวร์ผมว่าแบบนี้ โอเคกว่าเยอะนะ ดังนั้นลองไปบริหารความเสี่ยงดูนะครับ 3 แผนที่ฝากเอาไว้นะ ตัวของ ZIL คือ 1 ซื้อตามสัญญากลับตัว เช่น มันย่อลงมา bullish divergence แท่งเทียน rejection วิธีนี้ไม่ผิดทำได้แต่เข้ามาเล็กๆพอ เพราะโอกาสเสี่ยงมันเยอะโอกาสลงต่อมันก็มี อย่างในปัจจุบันเนี่ยเราก็เห็นแล้วนี่ เห็นไหมเนี่ยทำ low ที่ต่ำลง RSI ยก low ว้าว ตามตำราขึ้นแน่ๆ กูเปิด long ชิบหายกิน stop loss ที่เซ็งกว่าคือเข้าไม้ใหญ่เจ็บหนัก เห็นไหม ดังนั้นจะเข้าด้วยวิธีแผนแรกเนี่ยเจ็บนิดเดียวนะครับ 1%หรือต่ำกว่าก็พอนะครับในความเสี่ยง แล้วไม้ต่อไปโอเคมันขึ้นมา break trend line แล้วเข้าเพิ่มความเสี่ยงนะครับ break trend line ทำ higher high เฮ้ย high เดิมเนี่ยมันอยู่ที่ 0.13 เฮ้ยมัน break high ไปเว้ย โอเค break high เราเข้าไปแล้วหนึ่งไม้รอย่อหุยยก low ด้วยว่ะ ค่อยเข้าเพิ่มตรงนี้ได้ไหม นะครับแผน 2 คือ break out trend line ยก high ซื้อก่อน แผน 2 รอย่อลงมาซื้อเพิ่ม แล้วก็ run trend ไปได้หรือเปล่า นี่คือแผนการง่ายๆนะครับสำหรับตัวของ ZIL ดังนั้นถึงแม้ว่าจะมีข่าวอะไรดีมาก็ตามเนี่ย เราคงต้องดูหน้ากราฟเป็นหลักเนาะก็ต้องมาดูกันอีกทีนึงว่าวันที่เขาประกาศ vision ออกมาเนี่ยวันที่ 14 ในข่าวเนี่ยเขาจะมีผลอะไรกับตลาดไหมนะครับ มันไม่มีใครบอกได้ว่าอุ้ยมันมีงานนะ เดี๋ยวมันจะต้องขึ้นเดี๋ยวมันก็ต้องลง แต่ที่แน่ๆนะครับ ช่วงวันที่ 14-15 ยังไงก็ระมัดระวังการเทรดหน่อยแล้วกันนะครับ อาจจะมีการผันผวนบ้างนะครับนะช่วงเวลานั้น ดังนั้นเฝ้าระวังไว้ให้ดีนะครับเฝ้าระวังไว้ให้ดีนะว่ามันจะลงมาที่เท่าไหร่เหมือนแนวรับไว้ต้นคลิปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้นะครับถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องผมด้วยนะ หรือใครอยากสนับสนุนผมทำง่ายๆผ่านการสมัคร YouTube Membership ได้150 บาทตรงนี้ได้เลยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าด้วยแล้วก็ชามะนาวส่วนนี้ บ๊ายบาย